มีคนพูดถึงว่าการที่ข่าวสารลวงและ misinformation เกิดขึ้นอย่างมากมายข่าวสารเกินจริงนะเนื่องจากมันถูกขับดันโดย business model ที่เรียกว่าการขายโฆษณา ใครทำสื่อคลิปทำโพสต์อะไรที่เรียก engagement ได้มากๆ ก็จะยิ่งได้ค่าโฆษณามาก มันก็จะย้อนกลับมาเป็นวัฏจักรทำให้ข่าวสาร misinformation เกิดขึ้น เติบโตขึ้นอย่างมากมาย แล้วถ้าหากเอาคำว่าควอนตัมเข้าไปใส่ด้วย ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ ในต่างประเทศมีแล้วนะครับ business model ที่เอาควอนตัมไปสร้างความขลังขายสินค้าปลอมเมืองไทยก็มากมาย ส่วนของจริงควอนตัมจริง business model ที่ไปขับดันให้เกิดการโฆษณาเกินจริงมีมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากความขลังอย่างที่ว่าแล้วก็เริ่มต้นมาถึงการขู่แล้วครับ ถ้าไม่ใช้ควอนตัมไปดูแลนิวเคลียร์อย่างเช่นประเทศอิหร่าน ก็จะไม่ปลอดภัย โดยหน่วยงานภาครัฐเลยนะครับ แถลงข่าวเอาควอนตัมไปดูแล nuclear facility จนถึงประเทศจีนเองก็มีเหมือนกันที่เอาดาวเทียมควอนตัมดวงที่ว่านั่นแหละไปดูแลกริดหรือโครงข่ายการกระจายสายส่งไฟฟ้าเป็นแบบนี้นะครับ Business Model ที่ไม่สามารถสร้างความขลังได้แล้ว ขู่ก็ยังขายไม่ได้ มันถึงมาถึงจุดสุดท้าย Business Model ที่เราคุ้นเคยกันในเมืองไทย การขายเหล้าพ่วงเบียร์ และนี่ครับ ผมกำลังจะบอกทุกท่านว่า การเอาควอนตัมไปดูแลโครงข่ายไฟฟ้ากับสายส่งไฟฟ้าหรือว่ากริด โดย Business Model ควอนตัมขายเหล้าพ่วงเบียร์ที่ใช้ในการฝึกอบรมในวงการไฟฟ้ากำลัง มาถึงเมืองไทยแล้วครับ